วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเหตุผลที่เซนไตเนี่ยขายผู้ชายหื่น
โอ้โหมึงคิดไปเองไง
<laughs> ผมคิดไปเอง
ขายผู้ชายหื่นนั่นมันหนังโป๊หรือเปล่า
<laughs> เอามันก็ต้องมีบ้างเพราะว่าเซนไตสมัยก่อนเนี่ยเฮ้ยผมมองว่าขายเด็กหรือเปล่า
อ้าวครับผม ครับยังไงฮะ เอาละ
มีชายสี่แต่ว่ามันพ่วงหญิงมันหนึ่งไง
เออ เอาละครับเออ
เอาแย่แล้วผู้ชายโตๆเราจะคิดยังไง
อ่า
ชายสี่หญิงหนึ่งไม่ใช่ชายสี่มีเกียวนะผู้หญิงนี่แต่งตัวเนี่ยโอ้โหต้องกางเกงขาสั้นชุดกระโปรงนู่นนี่นั่น
เออ อ่า อ่าครับผม
ผู้ชายอย่างเราเนี่ยที่โตๆเนี่ยก็ต้องดู
ครับเออ
อย่างน้อยเนี่ยฉากต่อสู้ก็จะมีแวบๆๆหน่อย
อ่าใช
อย่างน้อยก็ได้สองนู่นสองนี่
่ ครับผม ก็เรียกว่าเห็นเป็นขาวๆหรือว่าร่องขีดดำๆก็ยังดี
คอนเทนต์นี่คืออะไรพี่
เออ
สันดานมึงหรือเปล่าผมไม่ได้มองงั้น
เออ
นะครับวันนี้เราจะมายกเหตุผลกันเพราะว่าเซนไตส่วนใหญ่นี่เอาจริงนะเด็กๆก็ดู
ครับ ใช่
นะครับเอาจริงเด็กเขาไม่รู้หรอกว่าให้เขาดูแต่ฉากต่อสู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเหตุผลจริงๆเนี่ย
ใช่ครับ เออ เออทำไมฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าหน่วยพิทักษ์โลกเนี่ยจะมีชายสี่หรือว่าชายสามหรือว่าหญิงสองหรือว่าหญิงหนึ่ง
อ่าครับเออเนาะ
ผู้หญิงมาได้ยังไงแล้วผู้หญิงเนี่ยต้องไปต่อสู้หรือนี่
ครับใช่ เออ
มันแปลกๆทำไมต้องมีตัวละครผู้หญิงเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยขบวนการ5สีเนี่ยถ้าเกิดว่าขายเด็กๆเนี่ย
แล้วผู้หญิงต้องใส่สั้นด้วย เออ เออยังไงฮะ
คงจะไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
นะครับเพราะว่าเฮ้ยเด็กเนี่ยมันมีตัวเลือกเยอะมันมีทั้งไรเดอร์อุลตร้าแมนนู่นนี่นั่น
อ่า เออ ครับผม
ซึ่งเซนไตนี่ก็เหมือนกับเป็นการเลียนแบบเพราะเขาเนี่ยเป็นน้องเล็กไงเขาอาจจะมาเลียนแบบไรเดอร์มีหุ่นยนต์ขึ้นมาก็เลียนแบบอุลตร้าแมนอีก
อ่าใช่ ครับ อ่า
งานนี้เราก็ต้องขายผู้หญิงบ้าง
ครับผม
นะครับก็เหมือนไรเดอร์ช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหผู้หญิงใส่กระโปรงแล้วสั้นมาเลย
ใช่ฮะ
เซนไตทำบ้างแล้วเอาผู้หญิงเนี่ยไปต่อสู้ร่วมด้วย
เออ โอ้โหย
นะครับก็จะมีฉากแอคชั่นมากมายนู่นนี่นั่น
นะ ใช่ครับ
นะครับเขาเรียกว่าดึงดูดให้ผู้ชายวัยผู้ใหญ่เนี่ย
ครับใช่
มาดู
โอ้โหใช่
นะครับแล้วก็เกิดกิเลสไงไปซื้อ photobook นู่นนี่นั่น
เออเนาะ
มันมีนะสมัยก่อนน่ะสาวที่เป็นกราเวียหรือว่าเด็กที่จบใหม่เนี่ยมาแสดงหนังเนี่ยเขาจับยัดเข้าเซนไตเลย
ใช่ฮะ อ่าครับ
นะครับเขาไปลองตลาดดู
เออเนาะ
นะครับเหมือนกับเป็นการออดิชั่นหรือว่าลองงานในขบวนการเซนไตเลยก็ว่าได้
ครับผม
มีแต่เด็กๆทั้งนั้นสมัยก่อน
เออนะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงว่าทำไมเซนไตถึงต้องทำแบบนี้เขามาขายอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
เออ เออครับ
ขายหุ่นยนต์ไม่ได้เหรออ่ะเริ่มต้นจากข้อแรกเลย
เออ ครับผม
การออกแบบตัวละครหญิง
อ้าวทำไม
ต้องบอกเลยว่าชุดตัวละครหญิงเนี่ย
ครับผม
ของเซนไตเนี่ยมักจะรัดรูปซะส่วนใหญ่
อ่า
ซึ่งตัวของผู้หญิงก็เช่นกันเขารัดรูปไหม
ใช่ครับผม ก็รัดลูกไงเพราะว่าชุดเซนไตเราจะเห็นว่ามันไม่ได้ใส่ชุดเกราะอะไรเลยมันจะเป็นเหมือนชุดเหมือนรัดรัดอย่างนี้เลยนะ
คาดรัดติ้วเลยนะ
เออครับผม
คุณแจ๊นี่ชอบมากมิสอเมริกา
ครับ มีผมนี่ชอบเลย
ใช่ครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็นดาวยั่วนะ
อ่าครับผม
จริงๆมันอาจจะมีคนชอบแบบนี้ก็ได้นะก็คือแบบมีตัวของกางเกงในเหมือนชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ย
อ่านะฮะ มารัดตรงนี้เลย
แล้วขาเนียนๆยาวๆอย่างเงี้ยเฮ้ยบางคนชอบนะ
อ่าครับผม เอาละฮะ
บางคนเฮ้ยพี่มันแปลกประหลาดแต่ว่าสมัยก่อนเอาจริงนะเขาไม่มีตัวเลือกดู
ครับ อ่า
เขาอาจจะแบบชอบแบบนี้ต้องบอกตามตรงเลยว่าตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากสำหรับตัวของ
โอ้โหครับ ใช่ฮะ
Battlefield J บางคนบอกหุ้ยหน้าตาอุบาทมากเลยเอาจริงนะถ้าเกิดสมัยก่อนมองเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ดูแย่นะ
ใช่ เออ อ๋อแล้วคือเขามองช่วงล่างมองกางเกงในกับมองขาขาวๆอย่างนี้
เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องมีผม
อ่าครับผม
นะครับอย่างเมกาโลแมนสมัยก่อนก็คงคิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรนี่
อ่าครับผม
ก็มีผมก็ไม่ได้แปลกอะไร
อืม
นี่คือการออกแบบตัวละครหญิง
เออ
ซึ่งเน้นในแง่มุมทางเพศมากเกินไปก็มีการใส่ชุดที่มันรัดติ้วหรือว่า
อ๋อแล้วฮะ
Battlefield Jane ที่ใส่ชุดว่ายน้ำ
อ่าใช่
นู่นนี่นั่น
ครับผม
นะครับอ่ะข้อที่2ครับการนำเสนอผ่านมุมกล้อง
อะยังไงฮะ มันก็นำเสนอผ่านมุมกล้องทุกอันไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์หรืออุลตร้าแมนไง
แต่ว่าเขามุมต่ำไง
เอา
สังเกตไหมตอนผู้หญิงแปลงร่างเนี่ยมันมีหลายเรื่อง
เออ ครับผม
แปลงร่างเฮ้ยจุ๊บเห็นเลยเห็นแวบๆเลยแล้วสมัยก่อนไม่เซ็นเซอร์ด้วย
อ๋อ เออใช่ ครับใช่ฮะ
อันนี้คือขายผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่เนี่ยบูอย่างนี้เลย
จริงฮะ
<laughs> เฮ้ยฉากนี้มาแล้วเพราะว่าดูหนังโป๊ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยจะไม่ได้เพราะเราอาจจะไม่มีพื้นที่ส่วนตัว
เออ อ่าครับผม อ่าครับ
ต้องดูในเทปเราต้องแอบคนนู้นคนนี้ดู
เออครับผม
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า
อ่านะฮะ
ดูแบบนี้ไปเลยแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยมุมกล้องเนี่ยเน้นรูปร่างผู้หญิงเน้นสัดส่วนผู้หญิงมากเกินไป
อืม ใช่อะถ้าเกิดว่าเราสังเกตถึงแม้จะฉากต่อสู้ก็ตาม
เออ
เวลาผู้หญิงต่อสู้เห็นไหมมันจะชอบแบบยกขาสูงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะถ่ายตรงหว่างตรงเนี้ย
เออ เออ
ให้มันมีความแบบหวาดเสียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นขาขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ เออใช่ครับอันนี้คือมุมมองตัวของทางทีมงาน
เออว่ะ เออใช่ฮะ
ที่เขาพยายามจะขายชายผู้ใหญ่
อ้าว
นะครับแล้วก็มีฉากว่ายน้ำนู่นนี่นั่นคือฉากว่าวิวค่อนข้างเยอะ
อืม อ้าวครับ
ในเซนไตอ่ะข้อที่3ครับการตลาดและฐานแฟนคลับ
อ่าครับผม
ต้องบอกกันเลยว่าซีรีส์เซนไตเนี่ยมันมีแฟนคลับในวงกว้างนะบางคนเนี่ยที่แบบเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
อ่ายังไงบ้าง อ่าฮะ
ก็เฮ้ยหนังอะไรวะเนี่ยพอเห็นผู้หญิงมาสวยๆมาเฮ้ยดูดีว่ามันเป็นแรงดึงดูดให้ผู้ใหญ่อ่ะมาดูหนังซีรีส์เด็กๆ
เออ อ๋อ อ่าอ่า
นะครับถือว่าเนื้อเรื่องต่างๆนะปีศาจจะโผล่มาแล้วก็รอให้วันนี้
อืม
เอ็กท่าแปลงร่างแอคชั่นท่านู่นนี่นั่น
เออฮะ
อาจจะแบบมันดูเด็กเกินไปแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็คือมาดู
ใช่ เออฮะ
เน้นความน่ารักของตัวละครหญิง
ใช่ครับผม
ซึ่งตัวละครหญิงส่วนใหญ่เนี่ยอ่ะก็จะมีอ่ะตัวร้าย
เออ
นี่ใส่ชุดนี่ว่าวิวมากๆ
ใช่เซ็กซี่สุดๆเป็นสมัยก่อนตัวร้ายนี่นมแทบจะทะลักแล้ว
เออ
อะไรอย่างนี้
แล้วทำไมตัวร้ายเนี่ยไม่เป็นปีศาจล่ะไม่เป็นพวกอาบน่าเกลียดเหมือนปีศาจอย่างเงี้ย
เออครับ เออฮะ
ทำไมตัวร้ายต้องแต่งชุดเอ็ก
เออ
แล้วก็จะมีแส้ไว้ตีนู่นตีนี่
เออครับผม
นะครับเอาจริงนะเขาเรียกว่าขายผู้ชายล้วนๆเลย
อ๋อใช่ครับ
ขายผู้ชายแบบวัยผู้ใหญ่มากๆเลยเขาเรียกว่าเป็นหนังผู้ใหญ่เลยก็ว่าได้
อ่าครับผม ก็เหมือนกับว่าในเซนไต
เออ
ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยชอบแนวผู้หญิงเซ็กซี่
เออ
ก็จะไปดูทางฝั่งของตัวร้ายเพราะตัวร้ายมันจะเซ็กซี่ไง
เออ
ถ้าเกิดว่าอยากจะชอบแบบแนวน่ารัก
เออ
สวยสมส่วนก็อาจจะมาฝั่งของเซนไตฝ่ายดี
เออ
นะฮะเพราะว่าเราจะเห็นว่าฝั่งเซนไตตัวผู้หญิงเนี่ยที่อยู่กับพวกแบบเหล่าชายฉกรรจ์พวกเนี้ยเขาจะทำตัวแบบน่ารักสดใสอะไรเงี้ย
เออ
ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ ก็ประมาณนี้ไป
ครับผม
นะครับอ่ะสี่วัฒนธรรมการ service แฟนๆวัฒนธรรมการ service แฟนๆเนี่ยมันอาจจะมีภาคแยกของเราผู้หญิง
อ่ายังไงฮะ ครับผม
นะครับที่ทำให้ตัวของผู้หญิงเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ฮะ
อาจจะมีเนื้อเรื่องแยกเนื้อเรื่องเสริมหรือว่าทั้งตอนเนี่ยเป็นของผู้หญิงล้วนๆเลย
ครับผม ก็เหมือนกับตอนที่ในมีมเนี่ยโอเรนเจอร์อะไรเงี้ย
เออ เออ
ที่แบบว่า ฝั่งผู้ชายโดนควบคุม
เออ
ผู้หญิงเราต้องทำยังไงล่ะเราก็ต้องแบบไปต่อสู้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้วก็แต่งชุดรัดรัดติ้วติ้ว
ใช่ฮะ
เห็นนมจะหกอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
แล้วเอาจริงนะวัฒนธรรมการ fan service เนี่ยเอาจริงนะไม่ใช่มีแค่เซนไตนะ
อ่ายังไงฮะ
เพราะว่าเซนไตเนี่ยมันอาจจะขายผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ค่อยมากเพราะว่าเด็กก็ดูเยอะ
ครับผม เออฮะ
ขายไม่ค่อยมากคราวนี้วัฒนธรรมหนังโป๊ทำบ้าง
เออ อ่า
คราวนี้มาเซนไตเลยหลายๆค่ายนี่มาเลยครับขบวนการ5สี
เออใช่
ชาย4หญิง1 ผู้หญิงนี่โดนยำอยู่ตัวเดียว
ใช่ฮะ เออ
ชาย4เนี่ยเป็นตัวประกอบเลย
อ่าครับผม
อันนี้คือในมุมมองของหนังผู้ใหญ่
ใช่ฮะ
นะครับไม่น่าเชื่อเลย
ก็คือว่ามันก็อาจจะมีส่วนนะ
เออ
ที่แบบว่าเฮ้ยทำไมแบบเซนไตเนี่ยเขาถึงมองว่าเอ้ยผู้หญิงเนี่ยมันถึงว่าดูวาบหวิวดูเหมือนกระจ้าหื่นแม่งโยงไปทางฝั่งของหนังโป๊ได้
เออ อ่ะ แล้วก็เนื้อเรื่องต่างๆนาคือไม่ต้องสนใจหรอกเน้น
อ่าฮะ
อย่างเดียวเน้นนู่นนี่อย่างเดียว
<laughs> อ๋อแต่ตัวละครผู้หญิงเนี่ยต้องแพ้สัตว์ประหลาด
ต้องแพ้สัตว์ประหลาดเท่านั้นไม่งั้นถ้าเกิดชนะคือเนื้อเรื่องจบ
เออ อ่าครับผม
ส่วนใหญ่เนี่ยหนังโป๊เนี่ยเอาจริงนะก็จะมี Ultraman บ้างแต่ว่าส่วนน้อยนะส่วนใหญ่ๆนี่คือเซนไตเลย
อ่า ครับผม อ่าฮะ
นะครับขบวนการ5สีเมื่อก่อนอะไรนะ
ครับผม วอคูเซเบอร์
วาคูเซเบอร์โด่งดังมากคนดูเป็นล้านนะตอนนั้นนะที่มันลงใหม่ๆใน
ครับผม ใช่
YouTube อ่ะคนดูเป็นล้านถ้าเกิดไม่ปิดกั้นการมองเห็นนะผมว่าเป็น10
ใช่ฮะ
ล้าน
อ่าครับผม
นะครับผมว่าเอาจริงนะเซนไตเนี่ยมันขายผู้หญิงได้ 100% อยู่แล้ว
อ่า
และยุคใหม่เนี่ยเอาจริงนะก็จะมีสาวน่ารักบ้าง
ครับผม
เริ่มเด็กบ้างนู่นนี่นั่นบ้างคือเหมือนกับเขาคัดมาโดยเฉพาะเลย
อืม ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอคนมองเซนไตเนี่ยคือมันชูโรงผู้หญิงมากกว่าไรเดอร์ถ้าเกิดว่าในเรื่องเนี่ยมันได้ยิ่งชูโรงผู้หญิงเนี่ย
เออ เออ เออ
ยิ่งไปถ่ายงานนอกยิ่งอาจจะดังมากขึ้นก็ได้
ใช่ครับคือว่าจบจากเซนไตเนี่ยสามารถไปถ่ายกราเวียได้เป็นนางแบบได้
ครับผม เพราะว่าเราจะเห็นเนี่ยพวกแบบนางแบบหรือว่าถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีแต่เหล่าเซนไตเยอะแยะมากมายนะคุณมอส
เอาจริงนะผู้หญิงมีแต่ได้กับได้นะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ชายหรือว่าที่ดูกับลูกเนี่ยเฮ้ยผู้หญิงคนนี้สวยน่ารักว่ะเดี๋ยวติดตามงานนอกดีกว่าอย่างเช่นการถ่ายแบบนู่นนี่นั่น
ใช่ครับผม อ่าครับ ใช่ อ้าวก็ ใช่ เหมือนแต่ก่อนที่เราเป็นภาพจำกับที่เราตอนโตมาอย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเฮอริเคนบลูอย่างเงี้ยเราก็จำว่าเฮ้ยเฮอริเคนบลูมีงานแบบว่าถ่ายแบบที่เฮ้ยสวยดูดีอะไรเงี้ย
เออ อะไรนะ เออจัสมินอย่างนี้หลายคนโอ้โหผมชอบจัสมินมากผมดูเดกาเจอร์เนี่ยผมมองแต่จัสมินคนเดียวเลย
เออใช่ ครับผม เออฮะ
ก็เลยไปดูงานนอกเขาดูการแสดงหนังนู่นนี่นั่นคือเขาสานต่อได้ยาวๆเลย
เออ ใช่ครับผม
นะครับเอาจริงนะถือว่าได้เปรียบมากๆเลย
ครับผม
ในเซนไตหญิงนะคือเขาเรียกว่าขายผู้ชายอย่างมากมายมหาศาลเลย
เออฮะ อ่าครับผม
นะครับ
แล้วคุณหมอคิดว่าเนี่ยเซนไตเนี่ยไอ้ที่ยกตัวอย่างหัวข้อว่าเขาเนี่ยจงใจขายผู้ชายหื่นเนี่ย
เออ
มันควรทำไหม
เอาจริงนะถ้าเกิดว่าในมุมมองผมนะ
เออ
ถ้าเกิดในมุมมองเด็กๆก็จะไม่ค่อยเห็นฉากผู้หญิงต่อสู้แหละเพราะว่าเราเชียร์สีแดง
อ่าใช่
เราเชียร์สีน้ำเงินนี่นั่น
เราเชียร์พระเอกอะ
อ่ะเด็กๆมันไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าผู้ใหญ่คิดไงเฮ้ยพูดอะไรผู้หญิงมันจะออกมาที่วะ
เออ เออครับผม อ๋อ
เฮ้ยตัวร้ายหญิงไปไหนวะตัวร้ายหญิงนมเบิ่มๆตัวนั้นไปไหนอะ
อ่าครับผม อ๋อครับผม
ไอ้ลูกไอ้ตัวร้ายหญิงมันโผล่มายัง
<laughs>
<laughs> อย่างนี้หรือเปล่าอันนี้คือแล้วแต่บางคนนะบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่า ใช่ อืม
มันคุณก็ไม่มองคุณน่ะจิตใจคุณหรือเปล่าสันดานมึงหรือเปล่า
เออครับผม เออ
มึงไปมองอะไรอย่างนั้นเอาจริงคือเรานึกข้อมูล
<laughs> เออครับผม
นะครับว่ามาจากในโลกอินเทอร์เน็ตว่าทำไมเซนไตเนี่ยคือต้องมีผู้หญิง
ครับผม
คือขาดไม่ได้นะ
แล้วยิ่งสมัยก่อนยิ่งหนักกว่านี้เออสมัยนี้อุตส่าห์เพลาลงนะ
สมัยก่อนเนี่ยเอาเด็กมาเล่นเลยนะเอาเด็กเนี่ยมาฉากวาวิวนู่นนี่นั่นคาเรนเจอร์
เออครับผม เออครับเออ
เอาเด็กเนี่ยมาโชว์นู่นนี่นั่นเลยนะครับแล้วก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วเอาง่ายๆคือผู้หญิงจะใส่สั้น
เออครับผม ครับผม ครับผม
คือจะเป็นดาวยั่วในแก๊งในกลุ่ม
อ่าใช่
แล้วก็ตากล้องเนี่ยก็จะแบบมุมดีนะ
อืมครับ
รู้จักมุมนะ
เออ
นู่นนี่นั่นฝั่งดีก็จะน่ารักแต่ว่าตัวร้ายก็จะเซ็กซี่ไป
ใช่ฮะ
คือให้เลือกเลยว่ามึงจะเอาน่ารักหรือว่ามึงจะเอาเซ็กซี่
ใช่ฮะเออเป็นอย่างนั้นไปจากว่าที่มองว่าเอ้ยอาจจะขายผู้ชายแต่ว่าพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับพวกเซนไตไปแล้ว
คือมันขายวงกว้างมากๆนะขายทั้งเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้าง
ใช่ครับผม ใช่
บางทีเนี่ยผู้หญิงที่เกิดมาเนี่ยอ่ะไม่รู้จะเชียร์อะไรพวกผู้ชายก็ดูอ่ะก็เชียร์ตัวสีชมพูไว้แล้วกันเชียร์ตัวสีเหลืองไว้แล้วกัน
ครับผม อ่า ใช่ฮะ
ก็ดูเป็นวัฒนธรรมมาเรื่อยๆทำให้เซนไตเนี่ยไม่ขาดช่วงเลยนะ
ใช่ เออจริงว่ะ
อยู่ยาวตั้งแต่ปี 1975 เนี่ยอยู่ยาวมาถึงปัจจุบันเลยนะทุกคนนะ
เขาเรียกว่าคือฉายแบบปีต่อปีต่อมาเรื่อยๆเลย
เรื่อยๆเลย
ซีรีส์ต่อซีรีส์มาเลย
มันน่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้คนนั้นติดใจเหนียวแน่น
ครับ เออใช่
แล้วบางทีนะเซนไตเปิดตัวใหม่เฮ้ย
อืม
หญิงสาวคนนี้งานนอกเป็นยังไงเฮ้ยเข้ามาได้ยังไง
อ่าใช่ ครับผม
ไปศึกษางานนอกเขาก่อนก่อนที่จะมาดูในเรื่องเขา
อ่าใช่ ใช่ฮะ
มันเป็นแบบนี้ไปแล้ว
มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะเพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมและก็วัฒนธรรมของญี่ปุ่นไปแล้วนะฮะ
คือแบบโดดเด่นมากขายผู้หญิงแบบโดดเด่นมาก Ultraman ก็ขายน้อยนะไรเดอร์ขายน้อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเซนไตนี่คือ
ครับ ใช่
ขายหนักเลย
ใช่จริงฮะ
มีภาคแยกด้วย
เออเนาะ
ของเราพวกเซนไตหญิงๆอะไรเงี้ย
ครับผม
ขนาดกาโอเรนเจอร์25 ปีเนี่ยยังมีฉายตอนฉากผู้หญิงมาเลย
ใช่ฮะ
เรียงยาวๆมาเลย
โอ้โหใช่
นะครับคือว่าให้ความสนใจและให้ความโดดเด่นกับผู้หญิงมากๆเลยกลับตัวของวัฒนธรรมเซนไตว่าทำไมถึงขายชายหื่น
อ่าครับ เออนะฮะ
นะครับมีประมาณนี้แล้วกัน
ครับผม
นะครับเป็นยังไงครับคุณแจ๊คนะ
อันนี้คือเหตุผลที่เรา list ไปคร่าวๆนะ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมีเหตุผลของตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเซนไตเนี่ยขายหื่นจริงหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมเม้นต์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเช่นเคยนะ
ครับ
วันนี้อ่ะมาถึงช่วงขายเสื้อดีกว่า
ขายเสื้ออยู่ไหนฮะ
เสื้ออยู่นี่ฮะ
นี่ฮะเสื้อฮะผมได้หนังแมวนะครับตัวนี้หนังแมวตัวละ300 บาทส่งฟรีกันไป
อ่ะยังไงอ่ะ
นะครับแล้วก็หนังหมีนะครับรุ่น Limited Edition นะครับตอนนี้จะขายหมดอยู่แล้วผมบอกเลยว่าเฮ้ยเสื้อเนี่ยสีสันสวยงามมากๆ
ใช่ ผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่อ่ะเสื้อจะเหลือแค่ไซส์ L ซะเยอะนะใครที่ใส่ไซส์ L หรือไม่ก็ 3XL เนี่ยก็ยังมีอยู่นะแต่พวก XL 2XL น่าจะหมดแล้ว นะฮะ
นะครับชอบบางคนอาจชอบไซส์ L มันรัดรูปดีมันสมส่วนดีเอาลองไซส์
อ่าครับผม ใช่ฮะ
L ก็ได้
ครับผม
ผมก็ใส่ไซส์ L นะ
เออครับผม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันดูเท่มันดูฟิตมันเหมือนเป็นนักกล้าม
อ๋อ อ่าครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะได้ตัวนี้หรือว่าตัวนี้
เออ ครับผม
ทุกตัวส่งฟรีหมด
ใช่ฮะ
นะครับทักมาได้ที่แฟนเพจ Facebook for Fun หรือไม่ก็
ครับ อืม
Movie Dog
ครับผม
นะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ผมพูดถึง
รับ
Facebook ไปแล้ว
อ่ายังไงฮะ
2แฟนเพจนี้สามารถติดตามได้
ครับผม
แล้วก็ตัวของ YouTube นะครับสามารถสมัครสมาชิกได้
ที่ไหน
Movie Dog นะครับมีปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครสมาชิกสามารถสมัครสมาชิกได้
ครับผม
แล้วจะได้ Discord มาคุยกับเราไม่ใช่สมัครสมาชิกเฉยๆนะ
ครับผม ยังไง
มาคุยกับเราด้วยถือว่าเป็นกำไรเล็กน้อยให้กับคนสมัครสมาชิกไปแล้วกัน
โอ้โห ใช่ครับก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะได้สัมผัสคุณมอสคุณแจ๊ดมากเพิ่มขึ้นหรือไม่ถ้าเกิดทุกคนบอกว่าพี่ผมไม่อยากจะสมัครเลยอยากจะมาดูไลฟ์สดเพิ่มเติมก็มาดูได้เพราะว่า
นะครับ
Movie Dog เนี่ยจะก็มีไลฟ์สดพูดคุยต่างๆนานาประสบการณ์ของคุณมอสคุณแจ๊ด
แล้วมีสติกเกอร์ด้วยสามารถส่งสติกเกอร์ลายหนังหมาได้ด้วย
ใช่ ครับผม
แล้วก็ช่องมอแจ๊สทีวีที่ไม่ทำแล้ว
ทำ ผมมีฮะเพราะว่าการสรุปเรื่องราวมันต้องใช้การคิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นอย่างดี
<laughs> อ๋อ มันต้องเขียนมันต้องพิมพ์
ใช่ฮะก็ต้องดูว่าเอ๊ะเราต้องพิมพ์ยังไงแล้วก็สรุปยังไงให้เข้าใจง่าย
แต่ว่าหลังๆขี้เกียจแล้วไม่ทำแล้ว
คลิปเก่าหมดแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเอามาย้อม
ยอม
<laughs> โอเค
คลิปเดี๋ยวรอมีแรงจูงใจ
เอามีแรงจูงใจ
ก็เดี๋ยวไปดูแล้วก็เดี๋ยวสรุปมาให้ได้ดูใหม่แล้วกันนะรับรองว่ายังมีให้ได้ดูอีกเช่นเคยแน่นอนฮะ
ครับ
ติดตามเราทุกช่องทางด้วยวันนี้ไม่มีอะไรจะฝากนะฮะ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับไว้เจอกันนะมันบังหน้าผมแล้วจริง
ไม่บังเว้ย
ผมไม่หวัดดีหรอก หวัดดีทำไม
ไม่ตอนนี้เรามีแท็บเล็ต
<laughs> เราพัฒนาขึ้นผมไม่วันเนี่ยเฮ้ยผมมีแท็บเล็ตเราโชว์ฝ่ามือมาผมต้องมีบ้างผมก็มีผมมีมานานแล้วเอาจริง
มึงไม่เอามาใช้ไงไม่เอามาใช้ทำงานทำงานบ้างไง
ก็เรียกว่าผมเพิ่งนึกขึ้นได้
ครับ